สวัสดีค่ะ คุณวัชรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดรสังกมาคุณกนิกาและคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ
ค่ะ
แหมมาถึงคราวนี้เนี่ยสงสัยไทยคงจะยิ่งกวดไม่ทันหนักเข้าไปใหญ่เลยละค่ะ เพราะว่าในขณะที่บ้านเราเนี่ยยังคงมุ่งที่จะสร้างรายได้นะคะจากการท่องเที่ยวหรือจากประเด็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อาจจะซังซาซาซาไปแล้วบ้างนะคะ ต้องไปดูมาเลเซียค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมาเลเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมค่ะ ได้ประกาศในสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆบ้านในอาเซียนนะคะ รวมทั้งชาวโลกเนี่ยทึ่งไปตามๆกันนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ มีการจัดงานแสดงสินค้าเซมิคอนดักเตอร์แห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และอันวาอิบราฮิมเนี่ยก็ประกาศในงานแสดงสินค้านี้เลยนะคะว่ามาเลเซียพร้อมค่ะที่จะเป็นแหล่งผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะคะด้วยยุทธศาสตร์ China Plus One นะคะก็คือ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับบรรดานักลงทุนแล้วก็บรรดาผู้ผู้ผู้ค้านะคะในวงการเซมิคอนดักเตอร์ค่ะจากสถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ย มีความ แข่งขันกันอย่างดุเดือดแล้วก็มีการตอบโต้กันอย่างรุนแรงนะคะระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะอันเนื่องมาจากสงครามการค้าด้วยแล้วก็การตอบโต้สกัดกั้นนะคะเทคโนโลยีของกันและกันและก็ยังรวมไปถึง เสนอตัวเองนะคะว่าจะเป็นประเทศประเทศที่สามารถผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นมิตรกับทุกประเทศทั่วโลกอันนี้คือแบบว่าเจ๋งมากเลยนะคะคุณกนิกาดรสังกมาคะเพราะว่ามันชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ต่อไปนี้ มาเลเซียเนี่ยจะเป็นทางเลือกใหม่นะคะของบรรดาบริษัทแล้วก็ผู้ผู้บริโภคทั่วโลกค่ะที่จะไม่ต้องมาเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ในตลาดโลกอีกต่อไปนะคะเขาบอกว่า หลังจากที่โลกได้ได้ประสบการณ์มาแล้วนะคะจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้การผลิตสินค้าแทบจะทุกชนิดเลยนะคะต้องประสบภาวะชะงักงานเพราะว่าจีนเนี่ยถือได้ว่าเป็นโรงงานใหญ่ของโลกใช่ไหมคะสารพันสินค้าอยู่ที่ประเทศจีนและก็มาบวกกับสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอีกการแข่งขันกันทางด้านเทคโนโลยีของจีนและสหรัฐอีกจึงทำให้เกิดปัญหาที่ที่ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยวิตกกังวลกันว่าเอ๊ะมันจะทำให้เซมิคอนดักเตอร์ขาดไปจากตลาดหรือไม่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญที่จำเป็นจะต้องพึ่งพาการผลิตจากจีนหรือจากไต้หวันเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อห่วงโซ่คุณค่าหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมจึงได้ประกาศเสนอตัวค่ะไม่เพียงแต่ประกาศเท่านั้นนะคะคุณกนิกาดรสังกมาและคุณผู้ฟังมาเลเซียเนี่ยดำเนินการทำการบ้านมาเป็นอย่างดีไม่ใช่ว่าสักแต่พูดแต่ไม่มีแผนการใดๆรองรับนะคะนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมเนี่ยประกาศเลยนะคะว่าเขาตั้งเป้าค่ะว่าจะ ดึงเม็ดเงินลงทุนนะคะด้านการผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะคะ การ แพคเกจจิ้งการออกแบบเซมิคอนดักเตอร์นะคะด้วยเม็ดเงินนะคะจากต่างชาติเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะตั้งใจว่าจะดึงเม็ดเงินลงทุนเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆ ห้าแสน ล้านริงกิตนะคะคิดเป็นเงินบาทก็จำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะคะก็คืออย่างน้อยๆเนี่ย สามจุดเก้า ล้านล้านบาทค่ะอันนี้เป็นเม็ดเงินนะที่นายกมาเลเซียตั้งใจนะคะว่าจะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนะคะให้เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศของมาเลเซียได้นะคะและนอกจากนั้นเนี่ยยังได้ประกาศเตรียมแผนการเอาไว้แล้วด้วยคือไม่ใช่สักแต่ว่ามีกลยุทธ์เท่านั้นนะคะแต่ยังได้เตรียมแผนการที่จะ train นะคะวิศวกรในในประเทศของตัวเองเนี่ยก็คือจะ train คนของมาเลเซียขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะจำนวนนะคะอย่างน้อยๆก็คือ หกหมื่น คนค่ะเพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่จะผงาดขึ้นในอนาคตนะคะถึงแม้ว่าในการแสดงสินค้าคราวนี้คำประกาศของนายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิมไม่ได้ประกาศไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะว่าเป้าหมายนี้เนี่ยจะสำเร็จเมื่อไหร่แต่รัฐมนตรีด้านการลงทุนของมาเลเซียก็ ให้ ให้สัมภาษณ์นะคะกับสื่อต่างชาติค่ะว่าน่าจะสักราวๆห้าปีถึงสิบปีข้างหน้าเป้าหมายนี้จะบรรลุความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในการนี้เนี่ย อันวาร์อิบราฮิมก็ยังบอกด้วยนะคะว่ารัฐบาลของเขาตั้งใจค่ะที่จะสร้างระบบนิเวศนะคะที่ขับเคลื่อนด้วยบริษัทของมาเลเซียค่ะที่เต็มไปด้วยพลังนะคะและก็รวมไปถึงบรรดา talent ระดับ world class นะคะ talent ก็คือผู้มีความสามารถพิเศษนะคะด้านเทคโนโลยีนะคะในระดับชั้นนำของโลกค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นคำเปิดเผยนะคะระหว่าง อันวาร์อิบราฮิมกับสื่อใหญ่อย่างนิเคอิเอเชียนะคะและก็ยังประกาศด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมาเลเซียพร้อมแล้วที่จะเสนอตัวนะคะเป็นทางเลือกใหม่ค่ะนะคะในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็เป็น สถาน เป็นเป็นพื้นที่สำหรับการลงทุนเพื่อการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ที่ไม่เป็นศัตรูกับชาติใดและก็ไม่เข้าไม่เข้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเพื่อสร้าง สิ่งแวดล้อมโลกนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมโลกที่มันจะเอื้อต่อการใช้และการผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะคะในห่วงโซ่อุปทานแล้วก็ในห่วงโซ่คุณค่านะคะให้ให้มีความมั่นคงแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะดร.สังกมาแล้วก็คุณกนิกาคะถ้าหากว่าจะพูดถึง แต้มต่อของมาเลเซียครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มาเลเซียเนี่ยเพิ่งจะมาประกาศตนประกาศตัวในเรื่องของเทคโนโลยีชั้นสูงแบบนี้นะคะถ้าหากว่าย้อนไปในอดีตเนี่ยค่ะมาเลเซียเนี่ยมีชื่อมีชั้นอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะเขามองการไกลมาตั้งแต่ยุคนั้นค่ะซึ่งเป็นยุคของอดีตนายกรัฐมนตรีตวนกูอับดุลเราะห์มานนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการสร้างนิคมอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็มีการจัดมาตรการนโยบายต่างๆค่ะเพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนด้านเทคโนโลยีนะคะให้เข้าไปในประเทศนะคะมีนโยบายลดหย่อนภาษีนะคะมีมาตรการลดหย่อนภาษีพูดง่ายๆก็คือเขาปูพื้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ละนะคะและในปัจจุบันนี้ค่ะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะก็มีบริษัทเทคยักษ์ใหญ่นะคะที่เข้าไปลงทุนนะคะในประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งก็ทำให้มาเลเซียเนี่ยมีเงินลงทุนจากบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะคะในมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะบริษัทเหล่านั้นนะคะก็อย่างเช่นบริษัทผู้ผลิตชิปค่ะ Intel นะคะซึ่งเข้าไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็ลงทุนนะคะด้วยจำนวนเม็ดเงินมหาศาลเลยทีเดียวถึง เจ็ด เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะในการสร้างโรงงานนะคะบรรจุ ชิปสามมิตินะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีบริษัทอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทจากซีกโลกตะวันตกนะคะ เอ ที แอนด์ เอส นะคะ Texas Instruments นะคะ Ericsson Bosch นะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงบริษัทเทคยักษ์ใหญ่นะคะจากประเทศจีนด้วยและในปัจจุบันค่ะมาเลเซียเนี่ยนะคะเอ่อ เป็นแหล่งในการ รับทดลองเซมิคอนดักเตอร์นะคะและก็เป็นแหล่งที่รับบรรจุ ผลิตภัณฑ์เซมิคอนดักเตอร์นะคะคิดเป็นสัดส่วนมากถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกนะคะและก็จากรายงานของ New York Times ค่ะระบุว่าตอนนี้มาเลเซียนะคะจัดได้ว่าเป็นผู้ส่งออกเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ที่สุดอันดับ หก ของโลกเราก็จะได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะว่า ขั้นตอนนะคะการเติบโตในด้านเทคโนโลยีในด้านการ ประกาศความพร้อมนะคะที่จะเป็นอีกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะในการเป็น ผู้ผลิตและส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ให้กับโลกเนี่ยมันเตรียมการมาเนิ่นนานแล้วค่ะดร.สังกมาคุณกนิกาคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไม่เฉพาะแต่เวียดนามนะคะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ที่ก็พยายามหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยผงาดขึ้นแล้วก็มีส่วนแบ่งในตลาดโลกมากขึ้นด้านการผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะคะแต่มาเลเซียก็ยังเป็นอีกชาติหนึ่งค่ะที่ที่จะประกาศให้โลกเห็นนะคะว่าภูมิภาคนี้พร้อมแล้วค่ะที่จะเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
ห่วงโซ่คุณค่าด้านเซมิคอนดักเตอร์ก็ต้องย้อนกลับมาดูที่บ้านเราละค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เตรียมการอะไรแล้วหรือยังเพราะว่าเพื่อนบ้านของเราเขาก็ไปกันไกลใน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 อีกระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกคุณวัชรินทร์ว่ามันก็ต้องสู้กันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับอุตสาหกรรมเก่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็
อือหือ
ใช
ตอนนี้เราไปพึ่ง่การท่องเที่ยวซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่า ณชั่วโมงนี้มันมันก็ต้องสร้างรากฐานฟังที่คุณวัชรินทร์เล่าแล้วมาเลเซียก็ใช้เวลานะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่
ขอบคุณมากค่ะ
ค่
ะ
คุณวัชรินทร์ค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้คือช่วงอาเซียนกับคุณวัชรินทร์เศรษฐกุดั่นค่ะ
ช่วงอาเซียน Roundup